ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านครับที่ติดตามรายการของบังเกอร์นะครับ ต้องขอขอบคุณครับที่ติดตามรายการมาทุกรายการ แล้วก็บอกตรงๆว่าตอนนี้นะครับ รายการของบังเกอร์เราเผยแพร่ความรู้ ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูรายการตรงนี้นะครับซึ่งเป็นงานของวินเทจเกือบทั้งสิ้น วันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับ จากผู้รู้นะครับในเรื่องราวของเสื้อหนัง ครับท่านแรกครับสวัสดีครับพี่เล็กครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับป๋า
หยุดครับ
ครับสวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับ
พี่ยุ้ยครับ
ครับสวัสดีครับ
ทั้งสามท่านนี่เป็นคนที่มีองค์ความรู้ในเรื่องราวของเสื้อหนัง เสื้อหนังนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะเสื้อฮาร์เลย์อย่างเดียว เกี่ยวเสื้อมอเตอร์ไซค์แต่มีหลากหลาย นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเสื้อหนังแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละประเภทครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นตรงนี้ครับผมอยากถามคุณยุ้ยเลยครับว่ามีเสื้อหนังอะไรบ้างครับ
ครับ ครับอันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นแนว western นะครับ มันจะมีของบริษัท Levi's ที่ทำที่ว่าปีมันจะลึกหน่อยเป็น Levi's Big E กะโหลกตัวนี้จะเป็นเป็นกะโหลกกลาง ทำในยุคห้าศูนย์
ยุคห้าศูนย์เลยนะครับ
ครับตัวนี้จะเป็นกะโหลกที่ป้ายตัวเดียวกับเสื้อกระดุมมุก ที่เป็นผ้ายีนทำในในในยุคเดียวกัน
อืม
แต่ตัวนี้จะทำเป็นเป็นแจ็คเก็ตเป็นเป็นเป็นหนังกลับ
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Levi's เป็น
ของ Levi's เลยนะครับนะฮะ
ครับเป็น Big E เลย
Big E Levi's นะครับหายากไหมคุณยุ้ย
ครับ ก็ เจอน้อยนะครับป่า
น้อยนะครับ
ครับสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์ก็
ที่ผมเห็นอย่างนี้ผมนึกว่าพวก ที่พวกที่ชอบขี่ม้าในยุคของโคบานพวกคาวบอย
ใช่ใช่ป่าพวกพวกโคบานก็ใช้กันในฟาร์มเลยครับขี่ใช้ใช้งานจริงใน้ยุคนั้นนะครับจะเป็นพวกครับเป็นพวกกันหนาวแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งเป็น
โอ ในยุคนั้นเลยนะครับ
Big E เหมือนกันเป็น Levi's
ครับ
แบบเดียวกัน นะครับแต่ว่าตัวนี้ จะเป็น Levi's กะโหลกแต่ว่าเป็นกะโหลกข้าง นะฮะสแตมป์จะไม่เหมือนกันป่ะ
มีกะโหลกข้าง
กับกะโหลกกลาง
และ กะโหลกกลาง
กะโหลกกลางนี่อยู่ในตัวนี้จะอยู่ในยุคห้าศูนย์
ห้าศูนย์แล้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้ประมาณหกศูนย์ครับ
หกศูนย์
หกศูนย์ครับเป็น Big E เหมือนกันแต่ว่า ต่างกันรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็คือป้ายคือป้ายตัวนี้ ก็อยู่ในในในเสื้อกระดุมมุกเหมือนกัน
สามารถชี้ชัดได้ว่าปีของเขาปีอะไร
ครับมันจะ ใช่ครับก็ดูจากตัวกะโหลกตัว
ใช่ไหมครับ นะฮะ
ป้ายมัน ครับ
แล้วก็สเต็มสเต็มเล็กเป็นสี
ตัวนี้จะเป็นสีขาวตรงสีแดงจะเป็น
สีขาว
Big E เหมือนกัน
โอ้บิ๊กอีเหมือนกัน
ครับ ต่างกันตรงสีหนังจะคนละเฉด
สีหนังคนละเฉดนะครับแล้วก็ป้ายคนละแบบนะครับ
ครับเฉดคนละเฉดสี ใช่ครับป้ายคนละแบบแต่เป็นเป็นกะโหลกเหมือนกันเป็นเป็นสไตล์ western
นะฮะ เป็นกะโหลกเหมือนกันเป็นเป็นของ Levi's
เป็นของ Levi's ที่ที่ทำทำในในยุคนั้นเลยป่ะ
โอ้
ครับตัวนี้ก็ได้ ความแปลก ที่ว่ายังเป็นของ Levi's ที่ทำอยู่ในช่วงยุคห้าศูนย์ หกศูนย์
นี่ครับท่านผู้ชมครับบางคนไม่รู้ว่า Levi's เนี่ยบริษัท Levi's เนี่ยได้สร้างได้ทำเสื้อผ้าอะไรไปบ้าง
ใช่ครับ
ยังมีเสื้อหนังให้พวกเราได้เห็นครับนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่หายากนะครับ นะครับถ้าใครมีเอาไว้ครับก็ควรจะรักษาไว้ดีครับต่อไปครับคุณยุทธครับอ่า
ก็ ผมก็จะพูดถึงเรื่องเสื้อหนัง
ครับ
ครับ
เสื้อหนังเป็นเสื้อหนังมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ ถ้าเป็นป้ายนี้ก็ประมาณปีหกศูนย์นะครับ
ครับ
หกศูนย์
ปีหกศูนย์
เป็นเสื้อซิปเฉียง
ตัว ครับสิบเจ็ด
ซิปเฉียงก็ช่วงปีหกศูนย์จะเป็นที่นิยมมาก ก็มีพวกดาราพวกปีหกศูนย์ก็จะใส่พวก พวก
ไปขี่มอเตอร์ไซค์กันเยอะครับ
ใช่พวกมาลอนเบนโดมาลอนมาลอนเบนโด
ใช่ใช่ป่ะ ครับ
ปีหกศูนย์
มาลอนแบนโด
ครับ
ตอนนี้ฝรั่งจะเรียก double jacket ถ้าเป็นทรงซิปเฉียงนะครับ
ครับ ครับ
โอ้
จะเรียก double jacket ครับ
เดี๋ยวให้ไป แล้วก็อุปกรณ์ก็จะอยู่ในยุคนั้นนะครับซิปก็เป็นซิปพวกทารอน
ครับ
ใช่ไหมแต่เป็นเป็นซิปอ่าสีสเตนเลส
ใช่ครับ
ส่วนมากมอที่ขับมอเตอร์ไซค์ต่างประเทศยุคนั้นสมัยนั้นจะนิยมเสื้อตรงนี้มากที่สุดนะ
ใช่ครับเพราะว่ายุคนั้นน่าจะเป็นที่นิยมมากเสื้อหนังเพราะว่า
ปีปีอะไรครับอันนี้
ประมาณปีหกศูนย์ก็ป่า
นี่หกศูนย์
ประมาณปีหกศูนย์นะครับนะฮะ
ครับเพราะถ้าถ้าเป็นป้ายฮาร์เลย์สีออกไข่ไก่อย่างเงี้ยก็น่าก็จะประมาณปีหกศูนย์ก่อนนั้นก่อนที่บริษัท
อืม
เอ็ม เอฟ
เอ เอ็ม เอฟ ก่อนที่
จะซื้อซื้อลิขสิทธิ์ไป
ซื้อลิขสิทธิ์ไปครับ
ครับไปเทคโอเวอร์ผลิตในช่วงปีเจ็ดศูนย์
ครับ
ทุกวันในฐานะที่คุณยุทธเนี่ยขับฮาร์เลย์มาเลยครับ ยังมีในกลุ่มฮาร์เลย์ยังใส่เสื้อหนังแบบนี้อยู่อีกไหม
ก็มีนะครับป่าแต่ว่าคนยุคใหม่เขาจะไม่ได้เล่นเล่นของเก่าแล้วครับป่าเขาจะซื้อของใหม่เพราะว่ามันสะดวกต่อการหาแล้วก็ต่อการรักษาด้วย
อืม อันนี้ก็ถือว่าซื้อเก็บเอาไว้ก็เป็นสิ่งที่เราสะสม
ใช่ครับ
ของสะสม
ของเป็นสะสมเป็นของที่มี story มากกว่าใช่ไหม้
โอ
แต่จะใช้งานจริงคงคงจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะมีได้ด้วยอ่ามันผุไป
เยี่ยมมากเลย
เปื่อย
บางทีเราขับรถด้วยใช่ครับป่า
อายุไข ก็เอาเสื้อรุ่นใหม่มาใส่แต่เลือเสื้ออันเนี้ยเสื้อหนังอันนี้ก็ควรจะเก็บรักษาไว้คือเป็น story ตรงนี้
ใช่ครับป่าเพราะว่าถ้าใช้งานจริงผมดูแล้วมันจะได้มันจะขาดบ่อยใช่ไหม
นะ <laughs> ตามกาลเวลา
<laughs> ใช่ครับป่าครับ
นะครับเอาตัวต่อไปครับ
ได้ครับป๋าอันนี้เป็นซิปเฉียงแล้วอันนี้จะเป็นทรง
อ่ะ
บ้านเราเรียกคอจีนแต่ฝรั่งเรียก
อืมอืม
single jacket
single jacket
ครับจะเป็นเป็นเป็นทรงคอจีน
นะ บ้านเราจะเรียกว่าคอจีน
ครับ
นะครับ
จะเป็นป้ายยุคเดียวกันเป็นยุคหกศูนย์ แต่ตัวนี้จะเป็นทรงผู้หญิงทำให้เฉพาะผู้หญิง
โอ้
ตัวมันจะเล็กครับนะฮะ
ท่านผู้ชมครับฟังให้ดีครับมีทั้งทรงผู้หญิงและทรงผู้ชายนะครับบางทีเราไม่รู้ว่าอาจไปซื้อทรงผู้หญิงมาใส่มันก็ไม่ไม่ไม่ได้รูปทรงไม่ได้รูปลักษณ์ตรงนี้นะครับนะฮะ
ครับ ครับแล้วก็มีของผู้ชายอีกตัวหนึ่งทำในยุคหกศูนย์เหมือนกันเป็นฮาร์เลย์แต่ว่าเป็นถ้าเป็น
นะฮะ
ยุคนั้นน่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่เพราะว่ามันทำจาก พี วี ซี
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนกันกันฝนกันน้ำในตัว
อืม
ยุคนั้นถ้าเป็น พี วี ซี ในในยุคหกสิบนี่ห้าหกสิบปีนี่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก
ครับ
น่าจะเป็นนวัตกรรมแรกๆนะ
แล้วมันแล้วมันจะเบา
ใช่ครับ
แล้วก็แล้วก็ไอ้
ด้วย
เบา
ตัวเนี้ยตัวตัวที่ห้อยๆเนี่ย
เบา เบามันจะไม่หนัก
ผมสังเกตว่าทำไมถึงมีมีทุกตัวถ้าเป็นถ้าเป็น
รุ่นเก่า
ใช่ไหมถ้าเป็นรุ่นเก่านะ
ครับ ครับ
จะมีตัวเนี้ยเนี่ยติ่งเนี่ย
เป็นเป็นเหมือน
ที่
เอกลักษณ์เป็นแฟชั่น
ที่จับรูด
ที่จับ
นะ
เสื้อครับ
รูดนะ
ครับ
เพื่อว่ามันมันจะได้จับได้รูดง่ายขึ้น
ถ้า
นี่กลายเป็นของสะสมแล้ว
ครับตัวนี้ส่วนมากจะ
ครับมันเก่าแล้ว
พวก
เป็นรุ่นเก่า
ชอบเล่นวินเทจก็จะเก็บเก็บกันเพราะว่ามันเป็นป้ายเก่าปีลึกหน่อยครับป่า
อืมปีลึกนะครับเอาทางพี่เล็กครับมีอะไรที่เสนอตรงนี้มานะครับ
ครับ
ทางด้านของผมก็จะมีพวกเสื้อของเป็นยี่ห้อรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ
ครับ
เป็น ของ ยี่ห้ออินเดียน
อินเดียนโอ้มอไซค์ดังนะอินเดียนเนี่ย
ครับ แล้วครับนี่เป็นของ
ครับ
นะ
ของอินเดียนเหมือนกันนะครับที่เขานิยมใช้กันในยุคนั้น แล้ว สามารถมัน
เพ้นมาเพ้นมาจากนอกเลยตัวนี้
paint ไอตัวนี้ก็ paint มาจากที่นู่นที่อเมริกาเลยครับ
จากต่างประเทศเลย
ครับ
นะครับ
จริงๆจริงๆแล้วอินเดียนเนี่ยมันมาก่อนฮาร์เลย์
มันมันจะมาก่อนอะไร
เพราะว่าอินเดียนชีฟอินเดียนเนี่ยคือหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแต่ฮาร์เลย์มันหนึ่งเก้าศูนย์สาม
อืม
ใช่ครับ
มาก่อนฮาร์เลย์อีกนะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่แต่ตัวเสื้อจริงๆมันจะทำอยู่ในยุคเจ็ดสิบ
ครับ
แล้วฝรั่งอาจจะเอาไป paint ใส่เพราะว่าเจ้าของอาจจะขี่อินเดียนนะครับ
โอ้ หายากไหม
ก็ถ้าถ้า paint อย่างเงี้ยเจอน้อยอะป๋าไม่ค่อยเจอครับมันเหมือนเป็นเป็นตัวเดียวตัวเดียว paint แบบ
แล้วเสื้อกั๊กนั่นคืออะไรพี่เล็ก
แล้วก็นี่มันก็ของยี่ห้ออินเดียนเหมือนกันครับ
อินเดียนเหมือนกันนะ
ครับแต่เป็นเป็นเสื้อกั๊ก
แต่ paint จากจากอเมริกาเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
ครับ paint มาจากอเมริกาเลยครับไอ้นี่มันมาอย่างนี้มาเลยครับ
สุดยอดมากเลยครับนะฮะ
อันนี้สกรีนโรงงานมาเลย
นะสกินจากโรงงานมา paint จากโรงงานมาเลย
ครับ
ครับตัวนี้จะสกรีนโรงงานมาเลยเป็น
ครับผม
โอ้โห
เป็นเป็น Indian Motorcycle
นี่ครับ
และและตัวที่เล็กใส่นี่เป็นอินเดียนด้วยเหมือนกันใช่ไหม
นี่นี่ก็เป็นอินเดียนเหมือนกันแต่มันเป็นแขนยาวเป็นซิปซิปเฉียงซิปเฉียงเหมือนกันครับเป็นซิป
ใช่ครับ อืม พี่เล็กโชว์หน่อยได้ไหมครับ
ประมาณปีไหนประมาณปีไหนได้
เฉียงเหมือนกัน นี่ก็ตกแล้วแบบก็ประมาณปีห้าศูนย์น่าจะได้นะครับนะห้า
ในไหนลองลองดูข้างหลังหน่อยดิโทษที
เนี่ยแล้วก็มันจะเป็นมันจะมี
ดูหลังเลยครับหันหลังเลยครับอ่าทางเข้ากล้องเลยครับหันหลังเลยครับ
สวยมาก อันหลังตรงนี้
หันหลังอ่า
โอ้โหตรงนี้สวยมากเลย
โอ้โห
แต่ผมว่าคนใส่ใส่แล้วหล่อด้วย
แม่จริงๆเลย
ใช่ไหม
สุดยอด นี่เลยครับคือนี่คือเรื่องราวของเสื้อหนังโดยสังเขปนะครับอย่างอื่นมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคุณยุ้ย
ป๋าเดี๋ยวผมผมเสริมเสริมนิดนึงครับ
ครับ
อันนี้ผมจะเป็นเสื้อ เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์โดยตรงเลยแต่ว่าไม่ใช่ฮาร์เลย์เป็นแบรนด์แบรนด์ที่ดังมากถ้าพวกขี่มอเตอร์ไซค์วินเทจลึกๆจะจะรู้จักกันดีจะมีอยู่สองแบรนด์
ครับ
อันนี้ผมคุยเรื่องแบรนด์บูโก้ก่อนนะครับ
อืม
บูโก้ตัวนี้จะเป็นแจ็คเก็ตยุคเจ็ดศูนย์
ยุคเจ็ดศูนย์
ครับแต่ว่าแบรนด์นี้จะดังมากในในหมู่มอเตอร์ไซค์วินเทจที่จะเล่นกันครับ
ในกลุ่มมอเตอร์ไซค์วินเทจเลยนะ
เขาจะเขาจะเล่นกันพวกมอเตอร์ไซค์
ครับแบรนด์นี้จะดังพวกหมวกกันน็อกด้วยอะไรด้วย
รู้สึกว่าจะมีหลายๆอย่างนะมีมี
ครับมีอันนี้ที่ผมเอามาเป็นเป็น เสื้อเสื้อไอตัวหกศูนย์ห้าศูนย์นี่ เอามาไม่ทันก็เลยเอาเจ็ดศูนย์มาโชว์ก่อนบา
โทษครับตัวนี้ผลิตที่ไหนตัวนี้
ตัวนี้ทำที่อังกฤษ
อ๋อตัวนี้
ครับ
โอ้ไม่ใช่
บังเกตเลยนะ
ตัวนี้อังกฤษ
อเมริกาที่อังกฤษเลยนะฮะ
ครับแต่จริงๆแบรนด์มันของอเมริกา
ครับ
โอแบบอเมริกา
แต่ตัวนี้ มันทำที่อังกฤษ Made in England ก็แปลกหน่อยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ เป็นกางเกงขี่มอเตอร์ไซค์ของบูโก้เหมือนกัน
โอ้
ครับ
กางเกงหนังเลยนะเนี่ยนะ
เกงหนังเลยครับป๋า
โอ้นี่ safety ในสุดยอดเลยเลยครับ
โอ้โห
ครับ
safety ในสุดยอดเลย
ตัวนี้จะเป็นประมาณยุคห้าศูนย์
pattern สวยมากเลยนะ
ครับกระดุมจะตีโลโก้ตัวหนังสือบูโก้หมดเลย
โอ้เยี่ยมมากเลย
โอ้โหผมไม่เคยเห็นเลยจริงๆนะสวยมากป่ะดู
ครับ ครับ ตัวนี้ก็
อ่า
สมบูรณ์สภาพ
ปีเจ็ดศูนย์เหมือนกัน
ตัวนี้ห้าศูนย์ครับป๋า
ห้าศูนย์
นี่ห้าศูนย์
เป็นหนังวัว
หนังวัว
แต่ถ้าป้ายบูโก้แล้วเป็นรูปหัวม้าเนี่ยจะเป็นหนังม้า
อืม
ครับก็ดูจาก
แยกจากป้าย
จากโลโก้
ดูจากป้ายเลยครับว่าว่ามันใช้หนังอะไรครับ
ครับ โอ้นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้ตรงนี้เลยนะครับ
โอ้โหตัว
ตัวนี้อันนี้ปีลึกเลยครับ
นะฮะ
ตัวนี้สวยมากต้องยอมรับว่า
นะ
ครับ
สวยจริง
แล้วก็เหลืออีกสองตัว ตัวนี้ เป็นแบรนด์ที่ ขี่มอเตอร์ไซค์วินเทจนี่เขาจะเสาะหากันเพราะมันหายากมาก
ครับ
เป็นเป็นยี่ห้อแรงลิดนะครับ
ๆโอ้
แรงลิดเนี่ยฮะ
กี่ปีแล้วเนี่ยอายุ
ตัวนี้ทำยุคหกศูนย์
ยุคหกศูนย์
ครับสองตัวเนี้ยจะทำจากหนังม้าเลย
นำหนังมาเลย
ครับหนังม้าเลย ตัวนี้จะเจอน้อยมากครับ แต่ปัจจุบันเขาก็ยังผลิตอยู่นะครับบริษัทก็ยังทำแบบระบบแบบ
ครอบครัวใช่ไหม
ครอบครัวไม่ใหญ่แรงลิตนะฮะจะทำยังทำมาต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุค
ใช่
สี่สิบ
เลงลิตนี่รู้สึกว่าจะถ้าจะไม่ผิดคือทำกระเป๋าด้วยใช่ไหมกระเป๋าที่เป็น
ใช่ครับมีมีกระเป๋า
มีกระเป๋าด้วย
ที่เป็นลักษณะเหมือนกับตาหมากรุกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ทำทำหลายๆ
ใช่
ก็คืออันนั้นน่ะจะถ้าผลิตมาในยุคหลังแล้ว
แบบเลยแหละ
แต่ถ้ายุคต้นๆก็จะทำเป็นพวกเสื้อหนังทรงพวกนี้
อืม
ก็มีทรงซิปเฉียงแล้วก็คอจีนอย่างนี้
อันนั้นคือต่อยอดมา
ใช่ครับอันนั้นจะทำยุคยุคหลังๆแล้วแต่ก็ยังผลิตที่อเมริกาอยู่แต่
แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายากกันแล้วนะ
คือ
ถ้าตัววินเทจจะหายากอยู่แล้ว
ยาก
ดูไม่หายากอยู่
ครับป๋า
ยาก
เลงเลงลิตนี่แสดงว่าต้องผลิตที่อเมริกาเท่านั้น
แล้ว
อเมริกาครับที่โอเรกอนครับ
ใช่ไหมเพราะเป็น เพราะเป็นระบบ
พอร์ตแลนด์โอเรกอน
อืม
ที่โรงงานเขาดั้งเดิมอยู่ที่นั่นเลย
โอ้โห นี่ทีแรกผมคิดนะครับว่าเสื้อหนังเนี่ย จะมาเพียงแค่ในกลุ่มมอเตอร์ไซค์เพียงแค่ฮาร์เลย์อย่างเดียว
ครับ
ครับ
หลายๆบริษัทนะครับก็ผลิตออกมา
ครับเขาคือเขาผลิตเฉพาะทางเลยป๋าคือคือทำให้ขี่กับพวกสาย
เฉพาะทางเลย
จริงจริงๆยี่ห้อพวกนี้คุณภาพมากนะถ้าถ้าผมเคยเปรียบเทียบนะ
มอเตอร์ไซค์โดยตรง ใช่ครับ
ครับ
พวกหรือว่าแรงลิตบูโก้อ่าเวนสันนี่คือเป็น
เลวิตอ่า
ยี่ห้อที่ผลิตดี
เฉพาะทางเลย
เฉพาะทางถ้าถามว่าคุณภาพน่าจะดีกว่าฮาร์เลย์ด้วยซ้ำ
ครับ ครับเพราะว่าเขา
เพราะฮาร์เลย์เนี่ยเขายังจ้างบริษัทอื่นผลิต
แต่อันนี้ของเขาโดยตรงเลย
ใช่ไหม ใช่ครับอ่า
แล้วก็ดีไซน์แบบเอกลักษณ์อย่างเงี้ยครับ
ดีไซน์ออกมาได้สวยด้วย
คือมันจะมีเอกลักษณ์
เฉพาะของเขาเลยครับ ตัวนี้ก็
รูปทรงรูปแบบของเขาเลย
ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็หกหกศูนย์กันตัวเนี้ยป้าย
โอ้โหเนี่ยดูดิ
ครับสมบูรณ์
เยี่ยมมากเลย
เห็นแล้วดูมีเสน่ห์เลย
ยัง ใช่ยังรักษาไว้ดีครับ
แล้วเอกลักษณ์ของแรงดิตส่วนมากแล้วเนี่ยจะทำจากหนังม้า
ครับ
อืม
ครับคุณภาพก็ถึงจะเป็นที่นิยม
ครับ
เพราะว่าทำจากหนังม้า
คือ ถ้าเรามีข้อสังเกตแสดงว่าถ้าใครใส่เสื้อที่มันมี ทรงที่มันดูแตกต่างเนี่ย พวกนี้น่าจะน่าจะมียี่ห้ออะไรที่ที่พิเศษใช่ครับป่ะใช่ไหม
ที่พิเศษลงไปนะอ่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับตัวนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้นะครับแล้วก็ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ยังสะสมเสื้ออยู่นะครับเป็นเสื้อหนังนะครับทุกประเภททุกยี่ห้อผมเชื่อเลยครับว่ามันมีคุณค่าครับมีคุณค่าในด้านเก็บรักษาก็ตามแต่หรือเป็นตำนานที่ยังที่หาไม่ได้อีกแล้ว ที่ใครมีเก็บเอาไว้เนี่ยก็ควรจะสะสมเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอบคุณนะคุณยุ้ยนะฮะแล้วก็คุณยุทธแล้วก็พี่เล็กนะครับพี่เล็กมีอะไรอีกไหมครับที่นำเสนอตรงนี้ฮะ
ผมมันหมดแล้วครับตอนนี้
หมดแล้วนะครับ
ครับ
ถามตรงนี้ห่วงไหมเนี่ย
<laughs> ก็เก็บสะสมไว้ตั้งนานนะครับตั้งเพราะว่าไม่มีตังค์จะซื้อรถแต่ต้องซื้อเสื้อไว้ใส่ก่อน
โอ้โห ไว้รอรถ
ไว้รอรถก่อน
โอ้โหเป็นไง
ใช่
ไม่มีตังค์ซื้อรถแต่ซื้อเสื้อไว้รอรถโอ้โห
ครับซื้อเสื้อรอก่อน
โอ้โห
มันก็ต้องไต่เต้าไปเรื่อยๆอะป๋าเพราะว่าเราคนเรามันบางทีมันอยากแต่ว่าต้องมีเอาไว้
ใช่ ใช่ใช่
พี่น้องครับพี่เล็กเนี่ยนะครับเป็นคนที่แต่งตัวดีมากนะครับ ถึงร่างกายแกเจ้าเนื้อนิดแต่แกใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าอะไรแล้วแกเท่ฮะนะครับมีหน้าสาวถึงเยอะ ยังไงจริงเปล่า ครับเอาละครับตรงนี้ครับเราจะเข้าเรื่องถึงเรื่องหมวก นี่ครับ ผมเป็นคนที่ชอบหมวกนะ ผมใส่หมวกตั้งแต่ผมอายุเริ่มแตกพานดีกว่าเริ่มจะเป็นหนุ่มดีกว่าผมใส่มาตลอดครับวันนี้มีหมวกอะไรนำเสนอกันครับอยากให้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านหรือพี่น้องของเราได้รับรู้บ้างหมวกอะไรบ้างครับนะฮะ
ครับเอาเอาเอาที่ที่เราใส่กันนะครับมันจะเป็นหมวกของฮาร์เลย์เป็นหมวกยุคเก่ายุคประมาณห้าศูนย์สี่ศูนย์
อ่า ครับ
ไว้สำหรับขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์โดยตรงเลยเพราะสมัยก่อนตอนนั้นมันจะไม่มีหมวกกันน็อกป๋า
อืม
ก็จะใช้หมวกตัวนี้ครับเป็นที่ใส่คลุมผมเก็บ
เป็นที่นิยมกัน
เป็นที่นิยมแล้วก็สามารถใส่แล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยป่ะเพราะว่ามันจะตัดลมเลย
ใช่ครับ มันจะลู่ลม ครับ
ไม่มีหลุดไม่ไม่มีร่วงเลย
ไม่หลุด
เท่อะ
ก้มอย่างนี้ก็ไม่มีร่วงป่ะ
โอ้โอ้
มันทำมันทำ
ไม่หลุด
เพราะว่ามันมันเป็นใส่ตัดลมออก
เฉพาะเลย
น่าจะเขาออกแบบ
ไปเลย
เขาออกแบบมาสำหรับ
มา แบบว่า
ออก
ของของมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเลย
ออกโดยเฉพาะเลยครับโดยเฉพาะเลย
ครับให้มันลู่ลม
รูลม
เนี่ยป๋าซื้อไว้หมวกนี่หลายสิบใบนะเพราะว่าเพราะว่าป๋าเคยขี่แล้วรู้สึกไม่หลุด
อ่ะ
อืม
ไม่หลุดจริงๆป่ะเหมือนกับหมว้กตำรวจบ้านเราเห็นไหมมันก็ทรงนี้นะครับ
โอ โอ้ ตรงนี้
ใช่
มันหมวกตำรวจมัน
เอาละครับนอกจากหมวกที่เราใส่กันหมวกฮาร์เลย์แล้วมีหมวกอะไรบ้างน้องยุ้ย
ครับ
นะ
ก็มีเป็นของรีวาย
ครับ
อ่า
รีวายนี่ฮะยกตัวอย่างเป็นเป็นเป็นรีวายยุคเจ็ดศูนย์นะครับเป็นป้ายส้ม
ครับ อ่า Levi's ป้ายส้มยุคเจ็ดศูนย์
ครับก็จะใส่แบบเท่ๆ
ครับ
เป็นเป็นผ้ายีน
เป็นผ้ายีน
ครับทำในยุคเจ็ดศูนย์เลยก็มีอยู่
แต่นี่ก็น่านี่น่าจะใส่ในช่วงที่ทำงานเกี่ยวกับพวกในเหมืองไหมหมวกแบบนี้
ในเหมือง
พวกนี้ก็จะใส่เป็นทรงแบบใส่ได้ทุกโอกาสนะผมว่าเป็น
เหมือน ใช่
แต่ระบายระบายเขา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 มีเอกลักษณ์ของเขานะ
ทรงแบบกัปตัน
ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้รู้สึกจะทำด้วยหนังอะไรเนี่ย
ไอ้นี่น่าจะเป็น
หนังลูกวัวครับ
หนังวัวครับ
หนังวัว
หนังเนี่ยหมวก
หนังวัว
มันทำเป็นที่ระลึก
เนี่ยน่าจะทำให้ทำให้เกี่ยวกับพวกรถ Heritage
เป็นที่ระลึก
อืม
Heritage
ตอนที่มันออ
เป็นเป็น
Heritage
กรุ่นน็อต
เป็นเป็นเป็น
Wrangler ตัว Nautica ป่ะ
น็อตตะเกียร์ใช่ครับ
เป็นตัว limited นะ
นี่ตัว Nautica
ใช่ครับ
เป็นตัวตัว
สอง
limited เลยตัวนี้
รู้สึกว่าสองสองพันแปดร้อยคันไหมเล็ก
ใช่
รถหนึ่งเก้าศูนย์อ่าปีหนึ่งเก้าเก้าสามป่ะ
ครับ
Heritage อ่า Nautica
ทำเป็นที่ระลึก
Heritage Special
ตัวเนี้ยถ้าตัวเนี้ยถ้าถ้าเป็นตัวรถเนี่ยผมจะจำได้ว่ามันเป็นเพนด้าเขาเรียกดำขาวสวยมากเห็นไหม
อืม
เบาะมันก็เป็นลายนี้ป่ะ
แล้ว เนี่ยบอกเป็นลายเนี่ยป่ะ
เขาบอกเขาว่าเห็นเจ้าของเนี่ยเขาให้ผมมาว่าคนที่จะได้หมวกใบนี้ต้องมีรถด้วยและมีหมวกด้วย
ครับมันต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ครับ
เขาว่าเป็นของของคู่กันใช่ไหม
มันเป็น
ใช่ครับป่ะ
ฮะ
มันเป็นเป็น limited ป่ะ
อ่าแต่เบอร์ผมได้หมวกมาผมก็รอรถอยู่เหมือนกัน
ครับโอ้
อ่าเอาละครับมาใบนี้บ้างครับนี่คือ
ไอ้ตัวนี้ทำทำย้อนย้อนยุค
ย้อนยุค
ทำ
ครับอย่างที่
ครับ
ย้อนออกมา
ทรงที่พวกเรา
โอ
จากรุ่นนี้ป่ะ
ใส่เลยฮะแต่ว่า
้
ทำย้อนมาจากรุ่นนี้
ทำย้อนยุค
ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์เอาไว้
ก็ยังคง ยัง
เอกลักษณ์ครับ
ใช่ครับ
คงเป็น
ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดู
ครับ มาเปรียบเทียบให้ดู
ครับ
หมวกนี่
นะครับ
ทำในเฉพาะอเมริกานะคือเขาเรียกว่าเขาตอนที่ผมสั่งซื้อมันจะมีป้ายเขาเรียก
ใช่ครับ
museum เลยเนี่ย
อ่า
ครับทำเฉพาะ
มันที่
ใช่ไหมมัน
เลย
ซื้อจาก museum เลยต้อง
จะมีป้ายป้าย museum
โอ้ซึ่ง
สั่งซื้อเลยเพราะว่า
ใช่ครับป่ะ
มิวเซียมเขาที่อื่นไม่มีขาย
เดิน
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มี
คือเป็นหมวกที่ถ้าสั่งซื้อต้องซื้อจาก museum เลย
ต้องสั่งซื้ออย่างเดียวเลย
ครับ
รู้ไหม เพราะว่ามันเป็นงานพรีเมียมเป็นงานที่
แล้วย้อนยุค
ย้อนยุคครับ
ใช่ครับ
ย้อนยุค
ทุกวันก็ยังนิยมกันอยู่
แล้วแล้ว ตัวนี้ก็ยังทำอเมริกาอยู่
คือคือคือ
ใช่ครับ
ครับ แต่ถ้าถ้ามีทำขายใน
รุ่น
shop ทั่วไปของฮาร์เลย์ที่ทำออกมาข้างนอกที่ไม่ใช่ซื้อใน museum เนี่ยมันจะเป็น made in China แล้วเป็น
ไชน่า
โอ
อะไรรุ่นรุ่นใหม่
แล้วราราคาก็จะต่างกันเยอะป่ะ
้ ต่างกันเยอะนะ
ราคาต่างกันเยอะครับ
ๆใช่ครับ แล้วทรงก็จะเพี้ยนๆหน่อยไอ
นะ
ใช่ครับ
ตัวรุ่นรุ่นใหม่
ฮะ แล้วใบนี้แหละครับคุณยุ้ย
ๆวันนี้ก็เป็นของ Levi's ทรง bucket ครับ
โอ้
ยุคยุคเดียวกันเลยป๋าเนี่ยทรง
ยุคเดียวกันเลย
ยุคเดียวยุคเดียวกัน
เดียว น่าจะคล้ายๆกันนะ
ครับ
นะป้ายส้ม
ยุคเดียวกันครับยุคเจ็ดศูนย์ครับ
ยุคเดียวกัน แสดงว่าเขาผลิตออกมาเนี่ยต่างวาระต่างรูปแบบ
ครับครับ
ใช่
ต่างปี
ก็
ก็
นะครับหรือเป็น
วัตถุประสงค์การใช้สอย
ก็
ที่ระลึกบางอย่าง
ต่างกันใช่ป่ะ
ผมว่าก็คงเป็นแฟชั่นยุคนั้นนะที่ให้คนเลือกเลือกเสพได้หลายๆแบบใช่ไหม
ใช่
ครับ
เลือก
โอ้ เพราะฉะนั้นนี่หมวกแต่ละชนิดนะครับแต่ละรุ่นแต่ละปีแต่ละยี่ห้อเนี่ยมาหลากหลายเว้นแต่ว่าใครจะชอบยี่ห้ออะไร
ครับ
ประเภทอะไรทรงอะไรที่จะเหมาะสมกันนะครับ
ใช่ครับ
เอาเรามาเข้าตรงนี้ครับอย่างเสื้อตัวนั้นนะฮะน้องยุ้ย
ครับป๋า
เสื้อตัวนั้นนะฮะ
ตัวนี้ คือฮาร์เลย์เราเราดูแบบรูปแบบอื่นไปแล้วที่เป็นพวกเสื้อยืด
อ่า
สาม ดี เป็นอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยอยากจะ
ฮะ
นำเสนอที่เป็นปีลึกๆที่
ตัวนี้ปีประมาณปีอะไร
ก็ยุคสามศูนย์
ยุคสามศูนย์
โอ้
ครับเป็นสเวตเตอร์ตัวโบราณเลย
ตัว
นี่ตัวโบราณเลยเหรอ
ตัวโบราณเลย
ใช่ครับ
เนี่ยป๋าดูป๋าดูตัวบายชิวตัวที่เนี่ย
ตัวแรกๆเลย
พวกนี้โลโก้เนี้ยมันจะสังเกตดูมันจะ
เป็นเอกลักษณ์ เอามาใส่ตรงนี้
อืม
มันจะเป็นโลโก้โบราณ
ใช่ไหม
นี่ปีสามศูนย์
ครับ
ครับประมาณยุคสามศูนย์
ไอเนี่ยคือมันคล้ายๆโลโก้เป็นต้นแบบที่
ต้นแบบ
ที่เอามาทำพวกหน้าหมวกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เสื้อตัวนี้นี่ ผมต้องขอบคุณพี่ณรงค์นะครับที่มอบเสื้อตัวนี้เป็นที่ระลึกให้กับผม
ครับ
ครับ
ตอนที่ผมแต่งแกลเลอรี่ที่นี่แกบอกยับเอาไปเถอะตัวนี้นะผมให้ ผมไม่ได้มาผมไม่ได้มาขายผมเก็บคนที่เล่นสะสมของเก่ารุ่นของวินเทจเนี่ยก็มาขอซื้อแกก็ไม่ขายนะ
ครับ
หายากมาก
แต่พี่ณรงค์นี่มอบให้ผมนะครับต้องขอบคุณพี่ณรงค์มากนะครับตรงนี้นะครับนะฮะ
หายาก เป็นผ้าวูนะ
ใช่ผมเห็นแต่ใน
นะฮะ
เป็น
ในคล้ายๆว่า
เป็นถัก เป็นเสื้อถัก
เห็นในที่แบบเราดู
หายากมากเลยป๋าผม
ในคลิปสมัยโบราณอะที่เขา
ใช่ ครับเป็นเป็นเสื้อ
ผมหามาตั้งนานแล้วเนี่ยนะ
ใช่
นี่ปีสามศูนย์โอ้โห
ฝรั่งบางคนก็เอาไปเป็นเสื้อ เวลาแข่งรถนะครับป่า
แข่งรถใช้แข่งรถสมัยก่อนนะครับ
เนี่ย ก็จะใช้เสื้อพวกนี้ครับเป็นเสื้อทีม
ใช้ใช้ลักษณะนี้
เป็นเสื้อทีมเขาเลย
ครับเวลาแข่ง
ปัจจุบันหายากแล้วนะ
โอ้หายากมาก
ครับเจอน้อยแล้วครับ
แล้วสภาพอย่างนี้โอ้โห
หายากมาก
ใช่ครับส่วนมากจะ
นี่เพิ่งเจอตัวนี้นะ
เอวจำ
<laughs> จริงๆว่ะใช่ไหมเพิ่งเจอหายากใช่ไหมบางทีถ้าคนไม่ถ้าคนไม่เล่นอาจจะไม่รู้คุณค่า
ครับ
ครับ
แต่อย่างพวกเรายอมรับว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ
ทางใจมากกว่านะ
มัน รู้สึกว่ามันถ้าใช้คำว่าเขาเรียกว่าเสพสุข
ครับ
เนี่ยเสพ
ครับเราก็
มันเป็นความสุขของคนที่ได้ได้ได้ชอบของที่เหมือนกันครับป่า
อยากจะนำเสนอ
สุดยอดมากครับ
ครับ
ในส่วนที่มันไม่ใช่เสื้อฮาร์เลย์ที่ใส่กันทั่วไปอยากเพราะว่า
ได้เลย
ใช่ไหม
มันยังมีเสื้อฮาร์เลย์อีกหลากหลายที่ ที่ผลิตปีลึกๆแต่ว่าวัตถุประสงค์ก็จะใช้แตกต่างออกไปอย่างอย่างตัวนี้ครับ
อ่า
มันสำหรับพวกสายพวก scrambler ขี่พวกวิบากเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับครับนี่นี่
โอ้
นะฮะเป็นยุคเจ็ดศูนย์ฮาร์เลย์เดวิสัน
ครับนี่น่าจะแนววิบาก
ยุคเจ็ดศูนย์
ครับเป็นพวกพวกแนวขี่
นี่กันนะ
อืม
scrambler นะครับป่ะเป็นเสื้อวิบากของของฮาร์เลย์ทำ
ครับ
เป็นเหมือนพวกเสื้อทีมอย่างเงี้ยครับ
บริษัทฮาร์เลย์นี่ผลิต
หลากหลายมากครับ
ของหลากหลายมากนะ
ผมว่า
เยอะมาก
คือ คือการ
ซื้อกันไม่จบดีกว่า
ไม่จบครับไม่จบ
การใช้การใช้ของเหมือนกันอ่ะผมว่าไอ้พวกเนี้ยจะบ่งบอกได้ว่า
มันทำ
เราขี่แนวไหน
ทำ
แล้วเหมาะสมกับอะไร
ใส่เสื้อ ใช่ครับอ่า
ทำทำเฉพาะ
แล้วนี่อะไรคุณยุ้ยครับเนี่ย
ป่านี่ฮะผมอยากจะนำเสนอเลยเพราะว่าผมเก็บไว้นานแล้ว
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นเสื้อเชิ้ต ฮาร์เลย์เดวิสันในในช่วงยุคเจ็ดสิบแต่เนี้ยได้มาแบบแพ็คเดิมมันมาอย่างนี้เลย
เดิมๆ original เลย
original เลยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยครับเพราะไม่เคยแกะเลย
โอ้โห
ถุงเดิมอะไรเดิมหมดเลยครับ
นี่นะครับเป็นบุญตากันกับพวกเรานะครับที่ได้ชมอย่างนี้นะครับ
ตัวนั้นจะเป็นแฟชั่นยุคเจ็ดสิบเลยปกใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ
อ่า
แล้วก็กระดาษอะไรยังอยู่เลย
ตัวนี้ไหมที่ เอ เอ็ม เอฟ ซื้อไปใช่ไหมที่ปลายดำนี้ไหมถึงถึงยุคไหม
ตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นของแมนโฟโดทำให้กับบริษัทฮาร์เลย์
อืม
ครับเดี๋ยวผมจะ
โหนี้ได้ความรู้มากเลยนะครับได้ความรู้มากเลยนะครับ
ไอตัวนี้
ไม่
นะฮะ
ไม่เคยแกะเลยซุ่มมาก
ไม่เคยแกะเลย
หมุดยังอยู่เลยป๋า
โอ้โหหมุดยังอยู่
หมุนยังอยู่เลย
ยังไม่ได้แกะเลย
โอ้โหนี่เปิดซิงเลยนะเนี่ย
เปิดซิงเลย
ครับ
โอ้โห
ป๋านี่เพื่อ เอาให้พวกพี่ๆน้องๆเราได้
นะฮะ
ปาร์ค
ดูได้ชมกัน
ได้ดูกัน
ขอขอใช้ศัพท์วัยวัยรุ่นหน่อย
ใช่
ด็อกสเตท
<laughs> ด็อกเตสเดทต็อก
เดท็อก
โอ้โหคุณนี่วัยรุ่นมากเลย
อันนี้ยังอยู่ในในในเข็มกลัดยังหมุดอยู่เลย
เข็มกัดเดิมเขาอยู่ยังไม่ต้องไปแกะให้ดูอย่างนั้นนะลูกนะ
ครับครับเนี่ยฮะ
โอ้โห
เป็นแขนยาวเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ใส่บางเบาแล้วก็จะเป็นทรง ยุคนั้น ก็ถ้าเจ็ดศูนย์ก็เป็นทรงพวกยุคดิสโก้อ่ะ
อ่
อ๋อจะนึกออก
มันก็จะเป็นแบบ
า
นึกออก
คล้ายๆคล้ายๆ
ทรงใส่
ชาย
คล้ายๆมอง
รัดรูปหน่อยครับ
ชายชายตรงๆนะ
อ่า
คล้าย
อ่า
แล้วคอปกใหญ่ๆหน่อยครับป่า
คล้ายคล้ายมองตะกูอะไรอย่างนั้นนะครับคล้ายๆอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ เนี่ยฮะ
โอ้โหนี่ถ้าผมลองเลยผมคงเต้นแบบนั้นเลย
แต่รูปแบบก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์โบราณ
ผมที่ผมใส่ไปวันนั้นนะที่ไปหาปลา
ครับ
เนี่ยฮะ
โอ้ว่าไงดิ
ที่ผมใส่ไปหาปลาวันนั้นนะมีที่ผมใส่ไปวันนั้น
โอ้ไม่
ใช่ครับ
ผมเห็นเลยถ้าเล็กใส่เสื้อตอนนั้นเต้นใช่ไหม
ธรรมดา <laughs> โถไม่ใส่ยังเต้นนะ
ถุงเดิม
นะ
ใส่สบาย
โอ้โหนี่เดิมๆโอ้โหน้องยุ้ยเก็บไว้ดีมาก
ครับ ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับสิ่งตรงนี้นะครับสิ่งที่เรายังไม่รู้เราก็ยังได้เห็นนะครับมันเป็นประโยชน์ครับคนที่จะสะสมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าหมวกกางเกงอะไรต่างๆนะครับมันมีประโยชน์หมดครับตรงนี้รายการของบังเกอร์ของเราครับให้ความรู้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกับเพื่อนๆกับพี่ๆกับน้องๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านที่ดูรายการของบังเกอร์นะครับตั้งแต่ อี พี แรกมานะครับ มีคนโทรศัพท์มาผมเยอะมากว่าอยากให้ป๋าเนี่ยดำเนินรายการนี้ต่อไปรายการนี้นะครับไม่ได้ทำเพื่ออะไรครับ ทำเพื่อเผยแพร่คนที่รัก ในงานของวินเทจ นะครับ รักในงานของวินเทจ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านหรือพี่น้องที่อยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทย ถ้ามีสิ่งดีๆนะครับนะฮะบอกครับ บางทีเราจะเป็นอ่าเราจะใช้คำว่าบังเกอร์สัญจรอาจจะไปเยี่ยมเยียนที่นั่น กับพี่น้องของเรานะครับ แล้วมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนนะครับ ในรายการนี้ที่ดูรายการนี้นะครับ ติชมได้ แต่ผมเชื่อเลยว่าผมคัดสรรนะบุคลากรแต่ละคนองค์ความรู้แต่ละคนเข้ามาบรรยายในเรื่องราวตรงนี้ ผมเชื่อว่า ทุกท่านเป็นคนที่รู้จริง รู้แจ้งเห็นจริง แล้วไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ที่มานั่งคุยวันนี้เราสนทนากัน
ครับ
ครับป๋า
สนทนากันมาแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนความรู้กัน ไม่ได้มีสินจ้างรางวัลอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ให้ที่สุดคือในเรื่องของความรู้นะครับ ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและพี่ๆน้องๆของเราที่ใจยังรักวินเทจครับ หัวใจมันได้ครับ อย่าพลาดเลยครับ รายการต่อไป ยิ่งมันกว่านี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณครับพี่ยุทธครับ
ครับป๋าสวัสดีครับ
พี่ยุ้ยพี่เล็กครับ
มาครับสวัสดีครับ
นะครับ